ครับสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์เช่นเคยครับผม เนี่ยวันนี้ครับ มาประมูลรถครับวันนี้เฮียไม่อยู่ช่างทอนครับมาเองครับ <laughs> นี่ครับมี2คันนี้ครับ นิสสันเออร์แวน แล้วก็ มิตซูสตราด้าครับผม นี่ครับ นี่ดูครับดู ถือว่าแจ่มโบ๊ะอยู่นะ ถือว่าสวยอยู่นะครับ ดูภายในครับ ดูเครื่อง นี่ครับ ถือว่า โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยว นี่คันนึงครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะประมูลได้ไหมครับเดี๋ยวต้องขึ้นไปประมูลก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะครับได้ไม่ได้โอเคครับ นี่ครับสรุปได้รถตู้นิสสันเออร์แวนคันหนึ่งนะครับคันมิตซูคันนั้นไม่ได้นะครับ ได้คันนี้ไปฝากพี่น้อง FC เราครับผมนี่ คันนี้ ยังไม่ได้ดู ครบถ้วนสมบูรณ์เลย <laughs> เดี๋ยวรายละเอียด ต้องให้เฮียไปรีวิวต่อที่ร้านนะครับ ให้เฮียไปรีวิวต่อที่ร้านครับ แต่ผมว่าโอเคอยู่เด้ โอเคอยู่นะครับ เป็นเครื่อง ZD 3000 ครับ ZD 30 เทอร์โบคันนี้เนี่ยเปิดง่ายๆครับ ดูด้านหลังครับ นี่ครับเบาะก็สวยนะครับภายในก็ถือว่าสวยอยู่ครับ ยังไม่ได้ล้างขัดฉวีวรรณสักหน่อยก็โอเคแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ ครับมาถึงแล้วจะรับตัวกลับร้านแล้วครับผม รับตัวกลับร้านแล้ว นี่ สวยๆครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ สวยๆสีชมพูอองตอง <laughs> นี่ครับ สวยๆ ไป เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ลองมาใส่ดูครับ ว่าจะเป็นยังไงมา นี่ครับ เห็นไหมเนาะเข็มไม้ นี่ครับ 320,000เดี๋ยวลองแจ๊ะดู ติดแล้วครับผม ใส่แบตเตอรี่ เช็คน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับ ลองสตาร์ทดูครับว่าเป็นไง เอาเลย ติดแล้วนะครับ ติดแล้วติดแล้ว ลองโยกดิ ถอยหลัง โอเคครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก เช่นเคยครับนะฮะเอามาครับ วันนี้ผมพา FC เราพาพี่น้องเรามาดูนะครับ นิสสันเออร์แวนตัวที่ผม ประมูลไว้แล้วผมให้ช่างทอนไปย้ายอ่ะเห็นไหม ช่วงต้นคลิปจะเป็นช่างทอนเป็นคนถ่ายคลิปนะ ตอนที่ไปย้ายมาตอนที่ไปขับไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่มานี่ วิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยนี่ช่างบังขับหมุนวิ่งวิ่งแล้วก็ยิ้มไปแล้วก็ยิ้มมาเห็นไหม <laughs> โอ้เครื่องเสียงเครื่องค่อนข้างที่จะปริ้งนะฮะมาดูกันมาดูกันนะครับมาแล้วมาแล้วครับ ขับซ้ายขับขวาแกจะขับไปทางไหน ถอยแล้วครับไฟเลี้ยวโอ้พวงมาลัยนิ่มฟิบเลยนะฮะ มาครับ ผมเจอแล้วผมชอบรถสภาพลักษณะแบบนี้ผมชอบอยู่แล้วชอบเป็นการส่วนตัวฮะ ผมก็ต้องเอามาฝาก FC เราฝากพี่น้องเราให้ได้อยู่แล้วนะฮะส่วนมิตซูสตาร่า คันที่คู่กันที่ออก2คันอ่ะผมไม่เอานะครับคันนั้น <laughs> ผมชอบคันนี้มาครับมาดูมาดูมาดูมาต่อครับโทรศัพท์เข้าเมื่อกี้ เข้ากระจกหน่อย ประตูเอ้า บังกระจกไฟฟ้าเหรอ
ครับผม
อ๋อกระจกไฟฟ้าจริงด้วยอ้าว
ลงได้หมดเลยครับผม
แว บตรงได้หมด อุ้ยแอร์เย็นไหมเนี่ยบังไม่เหลือเนาะ
ต้องเติมน้ำยาครับผมเดี๋ยวธรรมดา
รถวิ่งได้เท่าไหร่บัง
วิ่งได้332
300,000 กว่า
320,000
320,000ใช่ไหม
ครับ
แจมบัง
แวบ กระจกนี่สุดยอด
ว้า
ร้ายกว่า
ร้ายกาจนะวะ ร้ายกาจกระจกยังทำงานมีม่านด้วย มีม่านบังด้วย แล้วก็บัง
มี
มาดูภายในดูเครื่องหน่อย
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี่ครับนะเดี๋ยวให้บังไม่ต้องดับสตาร์ทไว้เลย
ครับ ร้านเลยบอก
ไม่ต้องดับเจ้าดึงเบรกมือจะเอารถให้ยัง <laughs> ไปแล้วสมอง <laughs> เอายืนพื้นสวยอยู่นะเดี๋ยวให้บางล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เรียวๆไว้ก่อนเพราะว่าเขาเพิ่งไปย้ายมากันนะครับเพิ่งมีเวลาถ่ายคลิป นะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลย รถวิ่งได้ 320,000 เห็นไหมครับ
นี่
329,875 นี่ครับเครื่อง
มันล็อก
แจ๋วแหววแจ๋วแหวว
ล็อกค่ะ
แจ๋วแหววไม่เป็นไรช่างมันมาต่อครับ มาดูด้านหลังหน่อยอะไรบ้างเนี่ยบังเดี๋ยวบังทำความสะอาดได้ให้มันเรียบร้อยได้
สายไฟเลย ครับผมครับ
โอ้หลังคาเรายังปิ๊งอยู่เลย
อืม
อ่ะ
ตอนนี้ก็เข้ามานี้
ไปเอาเบาะขึ้นดูประตูหลังหน่อย เป็นกระจกไฟฟ้านะเดี๋ยวดูรอบคันบ้างเปิดดูในห้องผู้โดยสาร โอ้ผิดกรึบกรับครับ ทุกปัญหาสังคมมีทางออกบอกศูนย์ประชาบดี เหรออะไรคือศูนย์ประชาบดี <laughs> เอาโอเค ทุกปัญหาสังคมมีทางออกครับบอกศูนย์ประชาบดีครับปาดรถงามครับเถอะบัง สวยจัดเลยรู้รถอ่ะ งามครับพี่น้อง ดูครับดู เป็นไงเล่าเดี๋ยวให้บังล้างทำความสะอาดก่อน สวยๆเบาะเป็นไงบ้าง
โอเคครับได้
ภายใน นี่ยัง VIP อยู่เลย บังปัดกวาดทำความสะอาดให้มันสวยงามเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวบังล้างทำความสะอาดให้มันสวยงามแล้วเราค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ
โอ้ ข้างหลังก็ต้องเอาคืนไปก่อน
ดูครับดู นี่เป็นไงเล่า เดี๋ยวบางล้างทำความสะอาดก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงครับภายในอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวรอบางล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ แวบนี่เป็นไงเรา นี่แค่ล้างเบื้องต้นนะเนี่ย ยังไม่ได้ล้างเอาจริงนะเนี่ย <laughs> ถ้าล้างเอาจริงจะขนาดไหนคำว่าล้างเอาจริงก็คือต้องเป็นล้างอาชีพอะล้างเอาจริง <laughs> นี่แค่ล้างเบื้องต้นนะครับเนี่ยยังดูดีขนาดนี้เลยเอ้ามาครับทีนี้ มาดูแบบจะๆดูแบบชัดเจนนะครับว่ามันมีอะไรมั่งโว้ ใช้ได้เลยบัง แอร์จะเย็นไหมเนี่ย
ทำเองล้างเองครับผมตัวนี้
ทำเองล้างเองน้ำยาแอร์ไม่เปิดครับโอ้ยมันก็ไปเย็นแล้ว น้ำยาแอร์มาเปิดเนาะ
ก็มันร้อน
นั่น
เดี๋ยวเริ่มปั๊มแล้วผม
นี่ผมเพิ่งเปิดน้ำยาแอร์เห็นไหมเมื่อกี้น้ำยาแอร์ไม่เปิดเลยเดี๋ยวดูมันจะเย็นไหม เดี๋ยวดูก่อนอ้าว มารายละเอียดครับ มีม่านด้วยนะครับดูนี่ปึ๊บปึ๊บถ้าร้อน ปึ๊บโอ้ หมุดบังมาใส่หมุดม่านตรงนี้มันหลุดเห็นไหมเนี่ย ปึ๊บใส่หมุดเข้าไปเนี่ยปั๊บเดี๋ยวเอาใส่เบื้องต้นใส่เบื้องต้นก่อน ปึ๊บนั่นเห็นไหม มีม่านพร้อมพูดแล้วบังก็เท่แต่วะ มีม่านด้วย
เนี่ยประมาณนี้
ถ้าร้อนอ่ะมีม่าน แอร์ต้องไปเติมน้ำยาครับผมว่าน้ำยาแห้งครับถึงเปิดน้ำยาก็ไม่มีครับภายใน เอาโอเคมาดูครับภายในครับภายในมีม่านด้วยนะโอ้ทำรถบ้านก็แจ๋วนะเนี่ยเพราะว่ามีม่านหมดทั้งคันเลยอะ หลังคา หลังคาไปเช็คแอร์หน่อยเดี๋ยวก็จบนะครับผมว่านะแต่ตอนนี้ แอร์ไม่เย็นครับ มีแอร์มีอะไรแต่ไม่เย็นอ่ะบางเช็ดถูทำความสะอาดเบื้องต้นถือว่าดูดีนะดูการเลื่อนของประตูครับ น่า จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ด ฟับเนี่ยฉีดน้ำมันหน่อยฉีดอะไรหน่อยให้มันเลื่อนดีนะครับเอาดูด้านหลังดูด้านหลัง ว้างามเลยเนาะบังเนาะ
เต็มสูตรครับตัวนี้
แล้วเดี๋ยวเราเอาไปกินในย่างก่อนเพราะว่า โล่แสนซับเรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาบังเอาไปกินในย่างเอ้า
เนี่ย
โอเคเรียบร้อย บังเครื่องนี้ไม่มีปัญหาพวงมาลัย power นิ่ม
ครับผมนิ่มครับผมตัวนี้โอเคมากครับ
นิ่มมากครับ โอเคมากเอ้า
พร้อมใช้งาน
มา เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วทีนี้มาเปิดราคากันนะครับ 175,000 บาทมาโอ้ 175,000 บาทรถวิ่งได้เท่าไหร่นะบัง
320,000
320,000 กิโล 175,000 บาทรถวิ่งได้ 320,000 กิโลนะครับ 175,000 บาทนับ 1 175,000 บาทนับ 2 175,000 บาทนับ 3โอเค ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 320,000 กิโลเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม320,000 กิโลครับรถวิ่ง 320,000 กิโล 175,000 บาทขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ ช่างมังบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
ถูกนะ ถู
ถูกครับผมถูก
กสุดๆเลย 175,000 บาทครับผม